ช่วงเซียนซิ่ง
หลังจากที่ทีมงาน Motor Tracks ได้นำเอาเจ้า Evolution สาม ไปทำเป็นขับเคลื่อนล้อหลังแล้ว เราก็ได้ลงทุนขับรถไปให้นักแข่งชั้นนำต่างๆ ได้มีโอกาสทดสอบเล่นแนะนำ
ใช้ได้ครับก็คือ จะมีเอ่อที่ต้องทำนะพี่ที่ว่าต้องปรับนะก็จะมีเบรกมือกับโช้คส่วนเครื่องกับช่วงเกียร์โอเคใช้ได้เลย
แต่ที่ลองดูมีกระแทกโค้งกระแทกคลัตช์อะไรอย่างเงี้ยดูแล้วมันรับไหวไหมพวกเฟืองเกียร์เกียร์ฝากเกียร์อะไรอย่างเงี้ยเท่าที่ลอง
น่าน่าน่าจะไหวน่าจะผ่านได้เพราะว่าเราไม่ได้ใส่ล้อใหญ่มากอาการอาการที่ลองขับนะฮะจะคล้ายๆรถไถเลย คือถ้าออกปุ๊บแล้วถ้าเดินเร่งคันเร่งแรงนี่คือจะม้วนเลยทุกครั้งเลยก็คือจะต้องเดินคันเร่งให้ช้าแล้วพอแล้วหาจังหวะที่แบบว่ารถอยู่ในลาย drift อยู่แล้วเดินคันเร่งต่อ แต่คือพอเราอยู่กลางโค้งไอ้เบรกมือมันใช้ไม่ได้เนี่ยคือเราจะไม่ไม่สามารถแก้ได้ไม่สามารถแต่งได้ เวลาเราวิ่งมาเร็วเราด้วยความเร็วปลายเกียร์สองเนี่ยเราจะกระแทกเกียร์สองไปเลยก็ไม่ได้คือมันเต็มแล้วถ้าเรามีเบรกมือเราก็สามารถลากให้รถแบบ drift แล้วค่อยๆเข้าไปเสร็จแล้วค่อยเดินคันเร่งต่อก็จะง่ายหน่อย
เสร็จจากการ test เพื่อ drift ในสนามพีระเซอร์กิตโดยมิสเตอร์งวนสั่ง เราก็มุ่งหน้าสู่สนามบางกอกเรซซิ่งเซอร์กิต บี อาร์ ซี ในกรุงเทพทันที ภายในการแข่งขันวันนั้น Motor Tracks เองก็ขอเอารถลงไปร่วมจอยด้วยงวนสั่งลองอีกครั้งที่ บี อาร์ ซี ในสนามที่ลื่นและเปียก รถออกอาการได้ดี แต่การ control นั้นทุกคนต้องส่ายหัว ยากเหลือเกินเนื่องจากว่ารถมีสรีระช่วงที่สั้น ป๊อปปี้ Drift King คนแรกของประเทศไทยอดรนทนไม่ไหว ขอลองด้วยคน Evolution ขับหลังคันแรกของประเทศไทย ป๊อปปี้ Drift King คนแรกของเรานั้น ขับไปประคองไป เริ่มปรึกษากับงวนแล้วว่า โอ้ย ไม่ไหวรถคันนี้ขับยากจริงๆ ว่าแล้วป๊อปปี้ก็ถอนมือปล่อยให้คุณไผ่ธรรมชัย ผู้ที่เป็นคนทำรถคันนี้ขึ้นมาได้ test ดูอีกครั้ง ไปได้สวยตามความถนัดจาก Subaru Impreza แล้วในที่สุด เจ้าของรถก็ได้ทดสอบด้วยตัวเองที่จังหวัดระยอง
Motor Tracks รู้สึก ผูกพันกับระยองยังไงก็ไม่รู้ครับ ไประยองอีกแล้ว ต้องพูดสไตล์งูนไประยองอีกแล้ว
เราก็ต้องขอขอบคุณไพศาลยอดยาง ร้านของงวนซังที่ช่วยกรุณาในทุกๆด้าน เราไปลองครั้งแรกที่สนามโรงพยาบาลล้างครับ
ตอนนี้สนามโกคาร์ทร้างที่ระยองครับจากเมื่อก่อนไม่ค่อยมีมูลค่านะครับ ห้าร้อยบาทวิ่งได้ทั้งวันตอนนี้สถานการณ์เปลี่ยนนะครับ กลายเป็นชั่วโมงละ หนึ่งพัน บาทเท่า บี อาร์ ซี แล้ว ชั่วโมงละ หนึ่งพัน บาทต่อคันนะครับนาทีนี้นะครับ คนอยากเล่น drift เนี่ยต้องการที่ซ้อม ถ้าใครมีลานว่างๆนะครับ คือเรียบๆปูนก็ได้ ถ้ายิ่งเป็นแอสฟัลต์ยิ่งดี เปิดให้ซ้อมได้ ผมว่าเด็กไปซ้อมกันเยอะเพราะได้เป็นลานดีเลยครับ แล้วมาทำเป็น track ทำเป็นอะไรอย่างเงี้ยเพราะที่กรุงเทพหาที่วิ่งไม่ได้อึดอัดผมยังต้องมาระยอง <laughs> เลย
โอ้ เนื่องจากว่าค่าใช้จ่ายในการเข้าสนามนั้นค่อนข้างสูง ทีมงานเราก็เลยมาซ้อมดูอาการรถกันที่บริเวณโรงพยาบาลร้างจังหวัดระยอง แต่ทุกอย่างไม่ได้ราบรื่นอย่างที่คิด และแล้วเหตุการณ์ที่ไม่คาดฝันก็เกิดขึ้น ริบดันรถเสียงดังมาก นายสมหมายไม่พอใจ เริ่มออกอาการก่อกวนทันที
วิ่งอยู่อยู่แต่กำลังรู้สึกว่าเข้าไม้เข้ามือเลย เห็นตากล้องวิ่งก่อน เทศกิจมาเลยใครมาหรือเปล่ายังไงเอ๊ะ สรุปว่า วัวครับ วัวชื่อสมหมาย สมหมายไม่ค่อยไม่ค่อยชอบรถดิฟ
นายสมหมายทำให้เราต้องระเห็จไปสู่สนามโกคาร์ท แล้วก็ได้มีการทดสอบในโค้งอย่างจริงจัง แล้วก็เป็นที่พอใจในการดาริโตกับมิตซูบิชิอีโวลูชั่นสามของทีมงาน ฝากเนื้อฝากตัวด้วยนะครับ
รถคันนี้ขับยากมาก แต่ พี่ปีขับไม่ได้เลยขึ้นไปขึ้นไปบนรถขับแบบมั่นใจมากอืดอืดอืดหมุนทุกโค้งเลย ขนาดรถขับยากๆนะเนี่ยขับยากไงพอยกแล้วมันยังเกินไงเห็นพี่พี่ปีขับป่ะวันนั้นอ่ะมันวนเร็วมาก วนแบบว่าพี่ปีบอกว่า เฮ้ยว่ามันอยู่แล้วนะ ยังไปเลย
Escalation, devastation, generation, separation, situation, decimation. Another shot, another shot, the suppression, pop the heart.